วันนี้เนี่ยความคืบหน้าใหญ่ในวงการของ tech แล้วก็คนที่เป็นผู้ผลิตแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยนะคะ ทางสำนักข่าว CNN รายงานค่ะ บอกว่าทาง Microsoft นะคะ บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีเดินหน้าที่จะขอเจรจาซื้อธุรกิจ TikTok ค่ะ จากบริษัท ByteDance นะคะของจีน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยทาง Microsoft เนี่ยนะคะเขามีการชี้แจงประเด็นดังกล่าวผ่านทางบล็อกของบริษัทค่ะ ระบุว่านายสัตยา นาเดลลา CEO ของ Microsoft มีการหารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์แล้วทำให้ Microsoft เนี่ยมีเวลาที่จะเจรจากับ ByteDance บริษัทแม่ของ TikTok ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนปีนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ต้องการที่จะระงับความพยายามที่จะไปซื้อแอปพลิเคชัน TikTok ของ Microsoft เนื่องจากว่าต้องการจะแบน TikTok อย่างเดียวเลยค่ะ ซึ่งทาง Microsoft เนี่ยนะคะก็เปิดเผยว่าทางบริษัทเองก็ตระหนักถึงความกังวลที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยหยิบยกขึ้นมานะ เพราะฉะนั้น TikTok ก็จะต้องผ่านการตรวจสอบด้านความปลอดภัย แล้วก็ให้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับอเมริกาเหมือนกัน ระหว่างนี้ Microsoft นะคะยินดีที่จะพูดคุยกับรัฐบาลสหรัฐและประธานาธิบดีเสมอ ขณะที่ TikTok เองนะคะก็ออกมาแถลงการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบอกว่าบริษัทจะไม่ขอให้ความเห็นที่เกี่ยวข้องกับข่าวลือและการคาดเดาต่างๆ ก่อนที่วาเนสซ่า พับพัส ผู้จัดการใหญ่ของบริษัทจะอัปโหลดวิดีโอคลิปในวันเสาร์เพื่อจะยืนยันนะคะว่า TikTok ไม่มีแผนที่จะหายไปจากสหรัฐแต่อย่างใดค่ะ รายละเอียดในสัญญาการซื้อขายครั้งนี้นะคะ ก็จะส่งผลทำให้ Microsoft เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาดูแล แล้วก็มาบริหาร TikTok ในสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ ซึ่ง Microsoft ยืนยันนะคะว่าบอกว่าถ้า Microsoft ได้เข้ามาดูแลกิจการของ TikTok แล้ว แล้วก็เข้ามาบริหารแล้วเนี่ยนะ จะไม่มีการถ่ายโอนข้อมูลผู้ใช้งานไปเซิร์ฟเวอร์อื่นแต่อย่างใดค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะทาง TikTok ก็เปิดเผยข้อมูลว่าผู้ใช้ในโซนอเมริกาเหนือ จะถูกเก็บเซิร์ฟเวอร์เอาไว้ในสหรัฐแล้วก็สิงคโปร์ซึ่งก็จะไม่อยู่ภายในใต้กฎหมายจีนอย่างที่หลายคนเนี่ยกังวลกัน Microsoft นะคะก็เปิดเผยว่าทางบริษัทจะส่งมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้ใช้งาน TikTok ขณะเดียวกันก็จะมีการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในระดับโลกด้วย นี่คืออีกการเปลี่ยนแปลงนะคะที่เป็นความเปลี่ยนแปลงของแอปพลิเคชันที่มุมนึงก็เรียกว่าเจ้าปัญหาก็ได้แต่อีกมุมต้องบอกว่า TikTok เนี่ยมาแรงอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูกันนะคะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ